หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้ ถ้ารักคือรบ ฉันก็จะรบ ด้วยหัวใจที่มันพร้อม
Free Fire Idol
เขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน ควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัย
น้อง จีโน่ครับผ ม สุดยอดนะครับ Free Fire Idol พร้อมเงิน
ฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม แต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อ
ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าผมรู้สึกว่ามันเกินฝันผมมากๆ ผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนในที่นี้ก็มีความฝันเหมือนผมเหมือนกัน แต่ทุกคนอาจจะเพิ่งเริ่มไต่เต้า แล้ววันนี้ผมถือว่าผมทำความฝันผมได้สำเร็จ มันไม่มีความรู้สึกอื่นนอกจากตื้นตันใจ แล้วก็อยากขอบคุณน้องๆทุกคนครับที่ส่งพี่โน่มาถึงตรงนี้ วันนั้นบอกว่าช่วยส่งหน่อย วันนี้ส่งมาแล้วขอบคุณมากๆครับ
ขอเสียงปรบมือให้จีโน่หน่อยครับจีโน่อีกหนึ่งคำถาม มีอะไรอยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่อะไรไหมครับ อย่างที่พี่ยุกิบอก
อืม
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่พยายามทำความเข้าใจว่าสิ่งที่ผมทำอยู่คืออะไร แล้วก็ปัจจุบันพ่อแม่เข้าใจ ขอบคุณครอบครัวที่คอย support ขอบคุณทุกคนในครอบครัว ขอบคุณที่เข้าใจผมทุกอย่างว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ และวันนี้ผมได้พิสูจน์ให้รู้แล้วครับว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ และก็ไม่ใช่เรื่องที่สูญเปล่าครับผม
ขอแค่เพียงได้เจอฉัน
ครับ ขอบคุณมากครับและขอเสียงปรบมือให้น้องจีโน่อีกครั้ง
จะอยู่
การ
ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตาย ไปวันๆ